ดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยเป็นคิวของรุ่นที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่ๆขึ้นมาละวันนี้คือการ์ดจอที่เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super จาก
อืม
พี เอ็น วาย ตัวนี้เป็นตัว Dual สิบสอง กิก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิต แต่ว่าวันนี้คู่แข่งของ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super เนี่ยมันคือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super คือตัวนี้เห็นปะโดยที่เหลือทุกอย่างนั้นเหมือนกันหมดวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น CPU ไอ ห้า สิบสามห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
เหมือนเคยตรงนี้ สิบสี่ core ยี่สิบ thread Turbo สี่จุดแปดกิกะเฮิรตซ์
แบบครับ
แล้วก็ ID-COOLING SE สอง สี่ เอ็กซ์ ที Plus
ครับผม
Mainboard เอ็ม เอส ไอ บี เจ็ดศูนย์ เอ็ม พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ สี่ สล็อต ปกติ แรม สามสิบสอง อันนี้แรม สามสิบสอง เหมือนเดิม ดี ดี อาร์ ไฟว์
ครับ
Bus Speed ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ Power Supply ทั้งคู่นะ เอฟ เอส พี ตัว Hydro Pro แปดร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Bronze นะครับแปดสิบ
อา
plus Bronze ปกติ แล้วก็ Storage ก็คือเราคุยกัน สองห้าหก ดังนั้นถ้าคุณเลือกถ้าคุณเลือกสเปคเนี้ยที่ผมกล่าวไปเนี่ย ถ้าคุณเลือกการ์ดจอ
ครับ
สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ
อืม
ถ้าใครมีงบ สี่หมื่น ลองดูทางฝั่งนี้ แต่ถ้าสมมติว่าใครงบเยอะกว่านั้น ถ้าคุณเลือก สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super อยู่ตรงนี้ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ แพงกว่าเดิม แปดพัน
ครับ <chuckles> โอเค
เอาเข้าวาโลก่อน เอาโอเค Full เอช ดี Low
Full เอช ดี Low
โอเค จบ เห็นปะ
นี่ Full เอช ดี Full เอช ดี ไม่ต่างเลย
Full เอช ดี ไม่ต่างนะ อันนี้ผมให้ไม่ต่างนะ อันนี้น่าไม่น่าจะคิดอะไรเยอะ ไม่ต่างครับ ไม่ต่างครับ Full เอช ดีไม่ต่างครับ
ใช่ ไม่ต่างอยู่แล้ว
ไปอัพซี พี ยู เหอะโอเค
ครับ
ต้องดูด้วยนะว่าเราผิดฟอร์มหรือถูกฟอร์มอ่ะ หมายความว่าเวลาเราอัพไปอ่ะ
อา
อัพการ์ดจอเพื่อเล่นวาโลเนี่ย อันนี้ก็อย่าทำนะ
ครับ
อย่างอย่างนี้คือเหตุผลที่ว่า
โอเคเปล่าครับ?
ทู เค ครับผมนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมทำไมทำไมผมถึงบอกว่าเวลาอัพต้องอัพด้วยว่าเราจะเล่นเกมอะไร นี่ไง เนี่ยถ้าสมมติคุณเสียตังค์เนี่ยอัพไปต้อง แปดพัน นะ
เออ ครับว่า
ไม่มีผลนะครับแม
เออจะ อัปทำไมนะครับ
่ Display อะไรดีวะอ่ะคิดว่าเป็นอะไรอ่ะ โฟร์ เค ดิ โฟร์
ครับ
เค ดี แอล Balance Frame Gen Ray Very High กราฟิกเป็น
อา
Very High ตรงนี้
ครับ
เนี่ย โฟร์ เค
อา
ที่ขนาดการ์ดเหนื่อยนะ
เหนื่อย นะ
ถามว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าราคาระดับต่างกัน
ครับ
แปดพัน ตรงนี้
ใช่
น่าสนใจ
เออ
ตัวนี้มีแรม สิบหก กิก กิน เก้า กิก อันนั้นมีแรม สิบสอง กิกก็กิน เก้า กิก อันนี้ ห้าสิบเก้า กับ ห้าสิบเอ็ด ต่างกันแปดเฟรม
ครับผม อา
โอเค อันนั้นต่อไป ทู เค ครับคุณคิวครับ
ครับ สิบ
เดี๋ยว balance เหมือนเดิม เห็นปะพอไป ทู เค เนี่ย สบายกว่าเยอะ ทั้งคู่เนี่ย
ใช่
ผมบอกเลยนะว่าทั้งคู่เนี่ย สบายมากที่ ทู เค
เล่นได้
เก้าสิบหก กับ
แปดสิบสอง ครับ
ไว้
ก็เล่นได้ทั้งคู่นะ
เล่นได้ทั้งคู่
อืม
อันนี้ ทู เค ครับ
ครับผม
Extreme ครับ
ครับไม่ใช่ห่าง
ไอเราต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ
ถ้าพลังดิบอาจจะไม่ต่างเท่าไหร่
โอเค
อ๋อในมุมนี้นะที่
ที่ทูเค
ทู เค
อา
พลังดิบอาจจะไม่ต่างหนึ่งร้อยห้าสิบหกกับ
ครับร้อยสี่สิบห้า
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ต่างกัน สิบเอ็ด เฟรมในมุมนี้
ครับผม
ต่อมาคุณคิวฮะ
ครับ
ถ้าเราน่าจะไปล่อที่ โฟร์ เค ดีกว่าครับ
โอเค
โอเค แต่ โฟร์ เค เนี่ย ต้องขออนุญาตเปิด frame gen นะ
ดี แอลบาลันซ์
โอเคดี อาร์ balance เห็นปะ
เอ๊ะ แต่ โฟร์เคใน
ต่างกันยี่สิบ
Mac
เฟรม
โฟร์ เค ใน Black Myth เล่นไม่ได้เฉยเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย มีหลายแบบ
มัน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 แล้วแต่การกินสเปคไง
ใช่ ครับ
บางเกมก็กินสเปค บางเกมก็ไม่กินสเปค นี่แหละ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เฟรมกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า ครับ
โอเค จบ
ต่าง จริง
พับ จี อะไรอ่ะ
จริง ๆ นะ <chuckles>
ทู เค ปรับ low
ครับผม
เอา ทู เค ปรับ low เลยไหม
โอเค แบบ Low ครับใช่ๆๆ
อ่าทู เค ปรับ low ครับ ร้อยอะไร
ร้อย อุ๊ย ไม่ต่างแล้ว <chuckles> ร้อยแปดสิบ
ไม่ต่างนะไม่ต่างนะ
ร้อยเก้าสิบแล้ว
อันนี้วิ่งช้าๆนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กับ โอ้โห
โอ้
ไม่ต่างนะครับคุณคิว
ใช่ครับ มันแกว่งอะ
มันก็แกว่งเหมือนกันอ่ะโอ้ยหาความต่างไม่เจอว่ะเฮ้ยนี่ผมให้ผมให้เคิร์กกันนะเฮ้ย
อืม <laughs> ภาษาบ้านไหน
ภาษาบ้านกู
บ้านพี่เปาใช่ไหมโอเค
เออ
โอ้
Red Dead อ่ะ ทู เค ทู เค เจ เจ อันตราเทเป็นไฮครับร้อยยี่สิบเอาต่างอยู่นะ
ครับ เออ ต่างอยู่นะ
โอ
ยี่สิบ เฟร้มนะ มองออกไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
กำลังลังเลสองตัวนี้เลยครับจับคู่กับ สิบสี่ห้าร้อย ก็ตามงบนะ
อ่า
เอาจริงๆเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ว่าแม่งแพงกว่า แปดพัน
ครับ
ได้เท่าไหร่อ่ะร้อยเท่าไหร่วะ
ร้อยสี่สิบกับร้อยยี่สิบเงี้ย
ร้อยสี่แปดกับร้อยยี่สิบหกเงี้ยเออก็ลองดูนะครับต่างเยอะร้อยห้าสี่กับ
อ่า ครับผม
กับ
ร้อยสี่สิบสี่ สิบเฟรมถ้วน
สิบเฟรม
อ่ะ
ลองอะไรต่อดีวะ
ต่อไป
อีน่าโจนเลยไหม ทู เค Ultra พาร์ทเป็น
และ
High เดียว Balance Frame Gen
โอเค
โอเคมาตรฐานอุ้ย
เฮ้ย อันนี้เหนื่อยนะ <laughs> สี่ศูนย์ซูเปอร์เหนื่อยนะ ไอเจ็ดศูนย์ซูเปอร์เหนื่อยนะ
อ๋อ วี แรม นี่ไงมึง
กิมสิบสี่ อันนี้ อันนี้เต็มแล้ว สิบสองเต็มแล้ว
เต็มแล้วเลยลดลดไงเนี่ยเก้าหกกับห้าเจ็ดอ่ะเห็นป่ะอ่ะเนี่ยให้ดูอ่ะอ่ะต่อบาทเนี่ยลองลองปิดผ่านดิ
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราปิดผ่านดิ
ไป
เห็นป่ะพอปิดผ่านแล้วปุ๊บเนี่ยโอ้ต่างอยู่ดีคิว
ทางอยู่ดี ขนาดแรมไม่เต็มนะ
แรมไม่เต็มนะปิดผ่านที่ร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยแปดสิบแต่โอ้ต่างครับ
ครับ อันนี้ร้อยยี่สิบ
แต่ถ้าเปิดผ่านได้เจ็ดสิบซูเปอร์ไม่น่ารอดฮะ
ใช่ครับ
โอ้อ่า Cyberpunk ใช่ไหมเอาแบบ real world test เลยนะ
ครับผม
ทู เค นะ
ทู เค แล้ว
ดี แอล Balance Frame Gen ไปเลย
ครับ ผม
Path Tracing เลย
อ่า
อ่ะ
ปรับไฮสุดหมดเลยครับ
ปรับสุดเลยจบเลยเบนซ์เลยอุดกินเยอะกินเยอะมีผลนะ
ครับ ก็เหมือนเดิมใช่สิบกว่าเฟรม
มีผลตรงนี้ นะครับ
ยี่สิบเฟรมว่าไป
อืมเฮ้ยอันเนี้ย ทู เค เป็นไปได้ทั้งคู่ในหมู่ของ
ใช่ครับ
Real World นะ
อ่า
คือยังไงเกมเนี้ยคุณต้องเปิด ดี แอล Balance Frame Gen อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าจะ test พลังดิบ ยี่สิบ สามสิบ คงไม่ได้ test นะครับอืมผมว่า ทู เค อ่ะรอดทุกอัน
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อมุมเนี้ยถ้าเท่าที่ผมมองนะผมว่า ทู เค รอดรอดทั้งคู่
ครับ
เดี๋ยวเราแถม โฟร์ เค ให้แล้วกันครับอ่ะเห็นไหม โฟร์ เค รอดไหมห้าแปด
อื
ไม่รอดทั้งคู่แต่ว่าไอเนี้ยไอเนี้ยอาจจะแค่หมูแดง
มไม่รอดหรอก อะ อาการหนักกว่านะ
มึงเคยรถล้มไหม
อ่ะยังไง
อันนี้อันนี้แขนหัก
โอเค
อันนี้หมูแดงอันนี้แผลถลอกใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นมันรอดมันรอดนะครับมันจะมีมุมนี้อยู่ไว้คือการถ้าจะอยากให้สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์
อ๋อแค่ถลอกอ่า อันนี้หักแล้ว นะครับ
Super รอดใช่ป่ะ
ครับ
มึงต้องปิดอาจจะเปิดอาจจะเปิด ray tracing ปกติ
อ๋อ ไม่ไม่เปิดผ่าน
มันมีมุมมันมีมุมอาจจะว่าปรับ medium ปรับอะไรอย่างเงี้ยมันมีมุมหกสิบกับ
อ่า อันนี้ห้าสิบเอ็ดนะ
หกสิบกับห้าสิบเอ็ดครับ
อ่ะ Stalker ทู ครับ เป็น ทู เค
เอา ทู เค
ครับผม
ทู เค Epix ดี
Epic
แอล Balance Frame Gen เฮ้ยไอคิว
โอ้ โอ้ยอะ
ทู เค ต่างนะ
ทู เค ก็ต่างแล้ว
ร้อยห้าสิบหกกับร้อยสี่สิบหก
ต่างสิบอะไร
แต่ไม่กิน วี แรม ว่ะ
อย่างนี้กินไม่ถึงแปดด้วยซ้ำนะครับ
เออเฮ้ยแต่ต่างไหมต่างครับร้อยสี่สิบสองกับร้อย
ร้อยสามสิบครับผม
โอ้ยต่างครับคุณคิว
ครับผมอ่ะ
ต่อไปครับถ้าเป็น โฟร์ เค ครับ
โอ้โห โอเคเลย
ใช่ โฟร์ เค เนี่ยอะเห็นปะเก้าสี่
อืม แปดสิบหก
เก้าเจ็ด
ครับผม
โอ้
นะครับ
ไอ้นะ
นะ
เฮ้ยแต่ว่าไม่หนีนะสิบเฟรมนะครับ
ใช่ครับ เออ
เฮ้ย
อะไร
ต่าง
ต่างครับ
เออแปดห้ากับร้อยสองวะ
ใช่ครับยี่สิบเฟรม
ร้อยหนึ่งนี่โอเค มาเร็วริเวล
เต็มเลยครับ
เฮ้ยปรับภาพอะไรไอคิวทู
โอเค
เค ดี แอล Balance Frame Gen ว่ะทู
ครับผม
เค ดี แอล Balance Frame Gen ปรับ Ultra โอ้โหร้อยเจ็ด ร้อยแปด
ร้อยหกสิบ อุ๊ย ต่างกันเยอะเนี่ย
โอ้ย โอ้ต่างเอ้ยคิวบางจังหวะก็ไม่ต่างนะ
อืม เราอยู่คนละที่
อุ้ยเหี้ยตุตกใจตัวมันเริ่มเลยร้อยห้าสามร้อยสี่ห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าห้าร้อยสามสิบมึงมึงก็พูดของมึงสิ Space Marine ทูไหมเอาซะหน่อยนะครับ ทู เค Balance ดี แอล Frame Gen Ultra
ปรับ Ultra
โอเค
ทู เค นะ
ทู เค ว่ะ
ใช่ฮะ
โอ้ยแบบนี้มันสูงไปบ่อยคิว
สูงไปครับ ผมว่า
เป็นพี่พี่ไม่เปิดนะ
เขามี frame gen ด้วย
โอ
นะค้รับ
เล่นได้ทั้งคู่นะ
ใช่
สักพักหนึ่งไหมอันนี้น่าจะรู้ผลต่างละเอาเอาแบบเอาพลังดิบไหมคิวก็ที
ใช่
เอ Native ไงโอเค
ครับผมอ่าโอ๊ย Apply โอเค
โอเคหกเฟรม
ทำไมมันเท่ากัน เดี๋ยวนะครับ อ๋อ นี่ไงต่างแล้ว
เออต่างละแต่อย่าแต่ถ้าอยากให้มันลื่นๆก็เปิด
สองตัวเนี้ย
frame gen ก็ได้
ครับ ใช่
อ่ะกราฟิกครับอันนี้คืออะไรวะ
ครับ
Ultra โฟร์ เค ว่ะ
อุ๊ย โฟร์เค
โฟร์ เคเอส สาม Balance Frame Gen
ครับ
โอเคมาก่อนเลยร้อยสี่สิบกับ
โอเค ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบกับร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ครับ ตอนนี้สบายนะครับ
เนี่ยต่างอยู่ ลองพลังดิบไหมหรือว่าจะ ทู เค ทู เค พลังดิบไหมล่ะ ทู เค พลังดิบก็ได้ ทู เค พลังดิบร้อยสิบสอง
อุ๊ย
เฮ้ยมันก็ชนะนะเฮ้ยเฮ้ยแต่ใช้ วี แรม ไม่เยอะไอคิวทู
อา
เค ทูเค พลังดิบผมว่า ทู เค พลังดิบรอดรอดทั้งคู่โฟร์
ครับ
เค พลังดิบถ้าเปิด frame gen ก็รอดทั้งคู่นะครับโอคิวสูงอยู่
ใช่ครับ ก็ต่างกันเยอะอยู่นะ
ทู เค ดี แอล Balance Frame Gen
อา
Very High Ray Tracing Very High
ครับผม ไปครับ
อันนี้คือ Marvel Spider-Man Miles Morales ทู เค Very High Ray Tracing Very High ดี แอล Balance Frame Gen โอ้โหกูจะพูดชื่อจบกูท้อใจว่ะต่างกันสามสิบเฟรม
ใช่ครับ เหมือนเดิม
อืม
เออ
ยี่สิบเฟรม
ครับผม
อ่ะยี่สิบเฟรมโอเคเออที่ทู
ที่ทูเคนะ
เค ยี่สิบเฟรมอะไรนะ
อา โฟร์ เค น่าจะไหวไหมครับ
ลองดูดิ
มาครับ
อืมนี่ไงถ้าถ้าถ้า โฟร์ เค อ่ะ
โอเค
พูดไม่ได้พี่เหรอลืมเหรอ โฟร์ เค มีอาการจัดเลย
อะไรครับเนี่ย <chuckles>
โฟร์ เค เละเทะเลยเฮ้ย โฟร์ เค เจ็ดสิบ Super มีอาการนะ
แรมเหรอ วี แรม เหรอครับ?
ไม่รู้อาจจะ วี แรม ด้วยปะต่อไป Delta Force ครับ
ครับผม มา
Delta Force
Lunch
ทู เค ทู เค Ultimate พลังดิบ
พลังดิบ อุ๊ย ๆ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮียไม่ต่างปะวะ
แป๊บหนึ่งนะ
มันดึงไม่สุดอะเกมมันเกมมันยังผมรู้สึกว่าเกมมันยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่าวะคุณคิวเฟรมโดดเฟรมไม่นิ่งเลยอันนี้คือแบบพูดไม่ได้แล้วนะว่ามันอันนี้คือมัน Ultimate แล้วนะ
ครับ
อันนี้เป็นแบบพลังดิบแล้วนะ
ครับผม ร้อยสี่สิบ แล้วนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้ว
เออเริ่มนิ่งแล้ว
อันนั้น ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
Path of Exile เนี่ย ทู เค ดี แอล Balance ว่ะดิบไหม
ครับผม
เนี่ยร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยแปดสิบสี่เนี่ยเอาขอประมาณนี้พอนะในมุมที่มันแบบว่า
โอ้โฮ ต่างนะเนี่ย
ใกล้เคียงกันอุ้ยต่างครับอ่ะไหนอะไอคิวมึงไปไหนอะทำไมมึงเล่นตีมอนแล้วอะ
ผมยังตีไม่หมดเฉย
อ่อยเวน
<chuckles> ๆอืม เดินไปทางขวาพี่เปา ถ้าจะ ถ้า มันน่าจะเจออยู่นะ FiveM ฮะ
FiveM อะไรอะ FiveM ทู
เฮ้ย
เค on เอ็กซ์
โอเค
ทู
ครับ
very high very high very high very high
โอเคเหรอครับผม
ทู เค ดิ บวกลบทักทักในแอดมินได้เลยครับร้อยเท่าไหร่อะคิว
ผมร้อยหกสิบ
โอ้ยไม่ต่างนะเนี่ย
<laughs> เท่ากันเลยครับ
ไม่สุดทั้งคู่แต่ว่าแต่ว่า percentage อะ
เปอร์เซ็นต์อันนี้กินเยอะกว่าครับ
ใช่
ร้อยห้าสิบครับ ร้อยสี่สิบ
เท่ากันเผลอๆฝั่งนู้นแรงกว่านิดนึงอีกเฮ้ย
โอเคอะไรครับเนี่ยไม่ครับครับ
ต่างไหม
ทู เค ยี่สิบ chunk render ยี่สิบเปิด shader
เฮ้ยต่างเอ้ยเอ๊ะ
ตาอะไรครับเนี่ย
ฮะ ร้อยเจ็ดเอ็ดเอ้ยร้อยเจ็ดสี่
นี่ครับผมผมมีหล่นไปร้อยสิบเนี่ยเห็นไหม
ของพี่ร้อยยี่
อันนี้คือการ render แล้วมีอาการ อันนี้มีอาการ
รู้สึกว่าเจ็ดศูนย์ Ti Super แรงกว่านะ
ใช่
เจ็ด Super ชนะครับ
อันนู้นชนะครับ
อืม นี่คือผล test ระหว่าง Ti Super เจ็ดสิบ Ti Super กับ เจ็ดสิบ Super
ใช่ครับ
เนอะราคาต่างกัน แปดพัน ผล test ก็ตามที่เห็นแล้วครับ สุดท้ายแล้วคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ตัวคุณเองในการตัดสินใจ บางคนอาจจะมองว่าคุ้มบางคนอาจจะมองว่าไม่คุ้มบางคนบอกว่าจะอัพไม่อัพอะไรประมาณนี้ หรือว่าบางคนอาจจะถอยไป สี่ศูนย์ศูนย์ Ti สี่ศูนย์ศูนย์ เป็นต้นอะไรประมาณนั้นทุกอย่างมันก็ได้หมดอยู่แล้วแหละนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามiHAVECPU แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันแล้วกันเนาะเนาะไปละพักผ่อนกลับบ้าน
ครับ อืม ดึกแล้ว
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ